กล้องมันตัดพี่น้องตำแล้วแล้วเราก็สิเอากบลงครับ ลงไปเลยเราจั่งเลือกกระดูกนำหลัง แหลกเรียบร้อย เราก็สิทำการปรุงรส ผงชูรสน้ำปลา ตามด้วยน้ำปลาแดกที่เราต้มครับต้มกับกบลงเนี่ย ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ขิงซอยลงไปครับผม ใบขิงมัน หอมครับ ดับคาว แล้วก็คนๆครับ เรียบร้อยครับผมป่นกบเราใส่ใบขิง กับผักลวก มาเลยครับเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันครับผม นี่ครับใส่กับข้าวเหนียวร้อนๆบัดนี้ บู๊ คักเป็นหยังเด้อพี่น้อง มาพี่น้องกินข้าวนำกัน ป่นกบครับวันนี้